ช่วยน้องเขาหน่อยแล้ว ถือซะว่าได้บุญได้ทานกันทำบุญทำทานกันไปฮะมา หรือปลาเค็ม จ้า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  น้องบีบีขอวันเลิฟมาเดี๋ยวจัดบาซึมก่อนนะครับผมเดี๋ยวลูกค้าน้อยใจ จ้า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  อย่าน้อยใจไปนะฮะเองมีเดือยไงก็เลยต้องช้านิดนึง <laughs> ช่วงนี้อยู่กับถอย FM นะครับผม อยากได้คำสวยๆคำหรูๆให้ไปที่อื่นนะฮะ แต่ถ้าอยากได้ความจริงใจนะฮะ